ค่ะ รายการครัวคุณต๋อยนะคะ จะมาพร้อมกับความสุขของเราทุกๆ ครั้งเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีค่ะพี่ต๋
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณ
อ๋อ
สวัสดีครับ
พี่อ้อพี่ต่อยค่
ฝนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัส
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ะ
ดีครับ
ค่ะวันนี้มากัน2ท่านปกติแล้วพิธีกรเนี่ยมี4 นะคะ
สวัสดีครับ ครับผม ครับ
วันนี้ค่ะ
อีก 2คนยังอยู่เมืองนอกอยู่ครับ
ครับ
ค่ะ
คุณโก้อยู่ญี่ปุ่นนะครับ ไปเที่ยวพาแฟนไปเที่ยวนะครับ
อ
ครับ
ค่ะ
๋อ
คุณณวัฒน์อยู่อเมริกา
ครับ
ค่ะ
ไปถ่ายงานยังไม่กลับมา
ค่ะ
คุณโก้ก็ไปถ่ายงานครับ
แล้วส่วนพี่ต๋อยกับอ๋อล่ะคะปีใหม่นี้อยู่
อยู่เฝ้าโยง
เฝ้าบ้านครับ
อยู่กรุงเทพครับ
เลี้ยงลูกนะคะ
เลี้ยงลูก
อันนี้เขาเลี้ยงลูกครับของผมเตรียมเรื่องแอปครับ
ครับ ใช่
แอปพลิเคชันตัวใหม่เนี่ยครับผม
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนไทยชอบเที่ยวโดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลปีใหม่หรือว่าวันหยุดต่างๆเวลาเราไปไหนเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเราจะหาของเนี่ยที่ไหนอร่อย
ครับ
ครัวคุณต๋อยทำให้แล้ว
ครับผม
ค่ะ
เราทำแอปพลิเคชันขึ้นมาคือต้องอธิบายท่านผู้ชมนิดนึงก่อนว่า
ครับ
เริ่มแรกสุดเลยเราทำรายการครัวคุณต๋อยเราได้รับความสำเร็จในการทำรายการมากพอสมควรอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
ครับ
อย่าพูดว่าสมควรเลยค่ะ
ครับผม
มากจริงๆค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
โอ้ขอบพระคุณครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วพอทำไปเสร็จเรียบร้อยสิ่งที่ท่านผู้ชมเรียกร้องติดตามต่อมาก็คือว่าเวลาที่เขาดูรายการเสร็จพอรายการมันจบไปปุ๊บแล้วก็จะไปหากินอะไรที่ไหนนี่เขาหาไม่ได้หาไม่เจอ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
จะไปเปิดจะไปหาอะไรอีกทีก็วุ่นวาย
อืม
ครับ
หรือว่าวันนี้ใครอยากจะกินอะไรก็วุ่นวายเราก็เลยทำแอปพลิเคชันชื่อแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อตอบโจทย์ตรงนี้ว่านับจากนี้เป็นต้นไปแฟนช่อง3ทั้งหมดหรือแฟนคนไหนก็ตามในประเทศทั้งหมด
ครับ
อืม
ช่วยมาดูช่อง3หน่อย
ค่ะ
ให้ดูว่าช่อง3ตั้งใจทำอะไรขนาดไหนเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ทำแค่รายการทีวีอย่างเดียวแล้ว
ครับ
ค่ะ
เราทำรายการทีวีเสร็จเราต่อยอดไปทำแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยเราต่อยอดทำสิ่งสมบูรณ์แบบให้ท่านทุกอย่าง
ค่ะ
ในแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยมีทุกเรื่องทุกราวเกี่ยวกับร้านของครัวคุณต๋อยที่ออกอากาศที่พวกเราทั้ง4คน
ทั้งหมด ครับ
ร่วมกันการันตีว่าอร่อยจริงๆถึงจะได้ออกในรายการครัวคุณต๋อยย้ำกันอีกครั้งหนึ่งคนออกรายการครัวคุณต๋อยสลึงบาทไม่เคยต้องเสียเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเขาไม่ได้มาจ้างเราทำ
ค่ะ
เราไปหาเขาเองว่าเขายอดเยี่ยมที่สุดจึงได้มาออกรายการ
ค่ะ เรา
ครับ
ของเรา
ต้องคัดสรรแล้ว
เราคัดสร
อืม
ครับ
รเพราะฉะนั้นในแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยจะมีอะไรบ้างนั้น
ค่ะ
ก็ง่ายมากเลยนะฮะทั้งหมดที่อยู่ในรายการทั้งหมดนะฮะจะย้อนหลังหมดเลยนะครับผู้ชมครับทุกเทปทุกออกอากาศทั้งหมด
อ๋อ
อืม
ค่ะ
เราจะตัดต่อใหม่หมดนะครับเฉพาะสูตรอาหารเวลาทุกคนจะดูเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้ดูแล้วก็ทำไปด้วยได้เลยแล้วก็กด pause ไปเลยนี่คือความกรุณาที่ร้านอาหารทั้งหมดในครัวคุณต๋อยเนี่ยกรุณานำสูตรเหล่านี้มาบอก2 คือเวลาโหลดนะครับบอกเลยง่ายๆเลยครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
App Store หรือ Play Store ทุกระบบเลยนะฮะไปบอกเด็กข้างบ้านก็ได้บอกโหลดครัวคุณต๋อยให้หน่อย
ค่ะนี่เป็นแบบนี้
โหลดเลยนะดูอยู่นี่โหลดได้เลยนะฮะ
มันไม่ยากเลย
พิมพ์ง่ายๆเลยว่าครัวคุณต๋อยแล้วก็กดติดตั้งหรือว่าจะเป็น
ค่ะ
install ก็ได้ปุ๊บเข้ามาไม่ลงทะเบียนไม่อะไรเลยครับ
ค่ะ
ดูฟรีทั้งหมดเอาไปเลยครับดูให้หมดเลย
ฟรี ฝนโหลดแล้ว
ครับผม
ง่ายม
ค่ะ
ขอบคุณมาก
าก
ง่าย
ดู
และ
มากง่ายมาก
แล้วง่ายมากจริงๆว่าตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่ได้เก่งโลกโซเชียลสักเท่าไรเ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ราก็คิดว่ามันจะยากหรือเปล่าไม่เลย
ไม่เลยฮะ
คุณพูดถูกต้องมากเลยเพราะว่าคุณป้าคุณอาคุณน้าคุณปู่คุณย่าไม่
ตัว ครับ
ค่ะ
ครับ
ได้เก่งเรื่อง App Store ไม่ได้เก่งเรื่องราวพวกนี้เพราะฉะนั้นวิธีการโหลดครัวคุณต๋อยคือแค่พิมพ์คำว่าครัวคุณต๋อยแล้วกดคำว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
ติดตั้งเสร็จเลย
อืม
จบเลย
ถ้าเป็นแอปอื่นก็ต้องถามว่าท่านอายุเท่าไหร่เพศอะไรลงทะเบียนอย่างงดอย่างนี้เต็มไป
ลงทะเบียนอีเมล
อาค่ะ
หมดเราไม่ต้องเลยเพราะเราไม่ต้องการอะไรจากท่านเราต้องการให้ท่านต่างหาก
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับ
ค่ะแต่ของแหม่มที่แหม่มเข้าไปถึงดูปั๊บเนี่ยนะคะเขามีเลยนะว่าครัวคุณต๋อย
ครับ
ยังไม่ได้พิมพ์เลยนะคะ
อ๋อเหรอฮะเหรอ
ครับ
ยังไม่ได้พิมพ์
อ๋อมีแสดงว่าฮิตมากเป็น
ตอนนี้ฮิตตอนนี้
ฮิตมาก
แนะนำแล้ว
คือตอนนี้
ครับ
แนะนำ
ในช่วงปลายปีที่ผ่านมายอดเราวิ่งมากวิ่งมากเลยนะฮะแล้วมันง่ายมากและตัวผมชอบมากตัวหนังสือเราใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
ตัวหนังสือเราใหญ่มากผมไม่รู้
ใช่ใช่ใช่ เราบอกเลยว่าแอปพลิเคชันของเราเชยที่สุดในโลกเพราะว่าตัวหนังสือเราใหญ่มากๆเขาถามว่าทำไมต้องใหญ่ขนาดนี้ก็คนที่ดูเราน่ะสายตาขนาดดูขนาดนี้แล้วยังบอกเลยว่าเล็กไปเล็กไปแล้วเขาบอกไม่ได้
ใหญ่จริง ใช่
ไม่ได้
คือในนั้นเนี่ยก็จะรวมหมดนะเวลาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ตามแต่นะครับเรื่องราวของอร่อยแถวนี้หรือไม่กินถือว่าผิดเนี่ยเปิดในแอปพลิเคชันได้เลยนะฮะแจ้งเลยปั๊บใกล้ๆตัวคุณอาจจะมีร้านอะไรบ้างที่
ค่ะ อืม
นี่
ออกครัวคุณต๋อยมาหมด
เป็นแบบนี้
อา
และเบอร์ติดต่อ
ที่หน้าจอ
เป็นอย่างนี้เลยเป็นอย่างนี้คุณ
อัปเดตหมดเลย
อืม
ฝนอยู่สามเสน
ค่ะ
เอ๊ะจะกินอะไรดีแถวนี้กดจึ้งปุ๊บเรียบร้อยมันขึ้นเลย
ขึ้นหมด
อ
ตึ๊ดๆแต่ว่าขึ้น
ขึ้นหมด
า
เฉพาะร้านที่เป็นครัวคุณต๋อยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนึกว่าขึ้นทั้งประเทศไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ
สี
<laughs>
ฮะ
ฟ้าๆนั่นคือเรา
ใช่
เรา
ส่วนจุดแดงๆนั่นคือ
ใช่
ร้าน
อาหาร
ร้าน
ร้าน
ครัวคุณต๋อย
ครับ
รอบๆนี้ว่าจะมีอะไรบ้างเราทำไว้ให้
อา ค่ะ
นี่
หมดเลย
ก็ขึ้นเลย
ก็คืออร่อยแถวนี้ก็จะเป็นร้านอาหารที่มา
อ
ครับ
ออกของเราแล้วนะฮะ
า
แล้วบอกด้วยนะฮะว่าเท่าไหร่ไปถึง
ก็จะบอกหมดเลย ระยะทางเท่าไหร่
อา
ระยะทางเท่าไหร่และมีแผนที่เสร็จ
ใช่
ค่ะ
ทำร่วมกันกับ
เออ
Google เขาทำครบถ้วนหมดเลย
ดี
ค่ะ
นะครับ
เลยครับ
ค่ะ
ครับ
ดีเลย
เสียเงินไปทั้งหมดประมาณ
โชเฟอร์
โอ้
73,082 ล้าน
ยไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึง เยอะไปเยอะไป
ไม่ถึงไม่
แล้วทีนี้
ครับ
ถึงไม่ถึง
นะถ้าเกิดเราไปรถตู้โชเฟอร์น่ะเขาทำเป็นนะ
ได้เลยเขา
เขาได้
ได้เลย
กดได้เลยเขากดจึ๊
เลยเขากดได้เลยนะ
ได้เลยครับ
กจึ๊กจึ๊กเข้าไปพาไปได้เลย
ก่อนออกรถเนี่ย
ใช่
ครับ
ค่ะ
ก่อนออกรถปุ๊บกดปุ๊บทุกอย่างจะขึ้นหมดเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ง่าย
แอปนี้ดีมากนอกจากว่าจะให้เราไม่ต้องเสียเวลาในเรื่องของการหาร้านอร่อยๆแล้วนะคะยังลดปัญหาครอบครัวด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะเพราะเวลาเราขึ้นรถเราจะชอบถามว่า
กินอะไรดี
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 ใช่แล้วทะเลาะกัน
จบ
แล้วทะเลาะกัน
มีปัญหา ต่อไปนี้ไม่ต้องทะเลาะกันแล้ว
ครับ
มานี่เลย
ครับ
ที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะที่คุณอ๊อกเขาทำช่วงเขาประจำเลยก็คือว่าไม่กินถือว่าผิด
ค่ะ อืม
เวลาท่านไปจังหวัดไหนเนี่ยท่านอยากจะรู้ไหม signature คือที่ไหน
อา
ครัวคุณต๋อยมีอยู่แล้วแน่นอน
ในนั้น
ค่ะ
ท่านไปปุ๊บสมมติไปจันทบุรีกดจึงเจอทันทีเลยว่า
หมดเลย ครับใช่
อร่อยแถว
signature
นี่ไง
นี้
พืชมีอะไรบ้าง
ใช่ครับอยู่ในจังหวัดบอกหมดเลยครับว่า
ครับ
ค่ะ
อะไรอยู่ตรงไหนอะไรอยู่ตรงไหนบ้างอันนี้คือเรารวบรวมมาทั้งหมดจากการเดินทางทั้งหมด
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโหลดเลยครับครัวคุณต๋อยครับแอปพลิเคชันจะได้ง่าย
หรือไม่อยู่บ้านก็มีสูตรอาหาร
ให้ทำ
ๆมี
ให้
มีให้ทำ
เออ
มีหมวดหมู่สูตรอาหารด้วย
ครับ
ค่ะ
รายการย้อนหลังด้วยมี
ถูกต้อง
ค่ะ
วิธีด้วย
ครบหมดเลยครับ
ถูกต้องอยู่บ้านเฉยๆอยากจะตลกดูช่วงต้นเลยตลกกันอย่างเดียวไม่มีอะไรตลกกันบ้าบอคอแตกเลยนะฮะไม่ต้อง
ครบ
ครับ
ห่วงเลยเพราะฉะนั้นครบถ้วนสำหรับแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อย
ค่ะ
วันนี้เป็นตัวอย่างขออนุญาตเดิน
ค่ะ
ดังทางด้านโน้นหน่อยได้ไหมครับครับผม
เชิญเลยค่ะเพราะว่ากลิ่นหอมมากพี่ต๋อย
นี่ฮะขออนุญาต
นำหน้าเลยค่ะพี่ต๋อยนำหน้าเลยค่ะ
ครับผม อยากให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่ามันเป็นตัวอย่างสำคัญเลยว่าในครัวคุณต๋อยที่เราทำงานและประสบความสำเร็จมาได้เนี่ยเพราะว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นส่วนหนึ่งและทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นี่เจ๊งอ
ครับ
ค่ะ
ถามว่าเวลาที่ท่านกดเข้ามาในแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยเจออะไรถ้าท่านอยากจะกินอะไรแบบของเจ๊งอท่านกดเข้าไปเลยแล้วหาว่าร้านเนี่ยพิมพ์คำว่าครัวเจ๊งอก็ได้
ครับ
อืม
ครับ
เจอเลยทันทีหรือท่านชอบอะไรแบบไหนก็ได้อย่างเจ๊งอเนี่ยก็จะมีอาหารที่บอกตรงๆเลยว่า
ก็มีปูผัดพริกไทยดำมีกุ้งแม่น้ำพล่ามียำส้มโอพระกระโดดกำแพงอะไรอยู่ข้างหน้า
นี่
ไหนคะ
ข้างหน้านี่พระกระโดดกำแพง
เลย
โอ
นี่
นี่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 
้
เขาทำอย่างนี้ทำเป็นหม้อแล้วท่านจะไปดูที่ไหนดูในแอปพลิเคชันของเราได้เลย
อร่อยมาก
ก็มี
ค่ะ
ท่านอยากจะทราบมีฮะมีสูตรเขาจะสอนสูตรไว้ว่าสูตรอะไรเป็นอะไรยังไงและที่สำคัญที่สุดปูแบบนี้หาที่ไหนได้
สูตร
นั่นน่ะสิ
ใช่
ครับ
กล้ามใหญ่มาก
นี่เป็นปูประมาณล้านปีมาแล้วนะครับเจ๊ง้อฮะไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับปูอันนี้เป็นปูฟิตเนสปกติครับเล่นให้มันมีกล้าม
โอ้โหนี่กล้ามใหญ่
นี่
ขึ้นมา
มากเลย
อ๋อกล้ามปู
ครับ
ครับ
มันเป็นตัวอย่างและเจ๊ง้อเนี่ยเป็นคนแรกๆเลยที่ให้สูตรเรามาตอนแรกเราไปคุยกันบอกทำไงเจ๊ง้อให้สูตรมาเลย
ครับ
ค่ะ
เราจึงทำรายการนี้ประสบความสำเร็จขึ้นมาตรงนี้และที่สำคัญที่สุดเลยนะ ทุกสูตรของเจ๊ง้อของจริงหมด
อืม
ไม่เคยบอกใครแบบนี้มาก่อน
ค่ะ
จำได้ไหมเมื่อก่อนเราผัดผักบุ้งกันแล้วเราทำจะทำไงให้มันอร่อยให้มันกรอบนี่ต้นตำรับแล้วมาบอกน้ำตาไหลนะตอนบอกไปน้ำตาไหลนะขอบคุณต่อยนี่
โอ้โฮ ใช่ๆ จริงเหรอ บา
<laughs> ความลับดิฉันนะความลับ
ของเจ๊ง้อความลับแต่ก็ได้มาแล้ว
โอ๊ยผักบุ้งนี่เมนูโปรดแหม่มเลยนะ
ครับ
นี่คือสุดยอดนี่คือเจ้าแห่งผักบุ้งแ
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต่ว่านี่คือตัวอย่างนี่เจ๊ง้อพอ
อ่ะ
อา
ค่ะ
ถัดมาครับ
มาทางด้านนี้นะครับเจ๊ง้อขอบพระคุณมากครับเจ๊ง้อขอแหวนเลยครับขอแหวน
ค่ะ เจ๊ง้อขอบพระคุณนะคะ
เอ้ยไม่คุณอย่าไปเอาเขา
ไม่ต้องอ๋ออย่าไปเอาของเขาครับผมเห็นแล้วมันอยากได้ครับ
ถัดมาเป็นนิตยาไก่ย่างครับ
ต่างหูก็สวย
โอ้สวยมากครับ
นิตยาไก่ย่าง
ค่ะ
นี่คือเจ้าแห่งไก่ย่างใครๆก็รู้นิตยาไก่ย่าง
ครับ
หน้ามาลีนนท์ไปบ่อยเลยค่ะ
มีความสำคัญอยู่อย่าง
เนี่ย เด็ด
ค่ะ
ถ้าท่านไปนิตยาไก่ย่างเนี่ย เขาเลือกและก็คัดสรรทุกอย่างของเขาเอง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ดีไม่ทำหน่อไม้นี่ส่งเมืองนอกนะครับหน่อ
ค่ะ
ครับ
ไม้ของเขาเนี่ยไม่มีคำว่าเหม็นหืนไม่มีคำว่าเหม็นอะไรทั้งสิ้น
ไปเมืองนอกเสร็จส่งกลับมาเมืองไทยเหรอคะ?
ไม่ใช่ครับเขาส่งจากเมืองไทยไปเมืองนอกครับเนี่ยฮะแล้วมีความเด็ดมากอันนี้มีอะไรบ้างนะคุณอ๋อ
ไม่ใช่ครับเขาเอาของเราไปขายเมืองนอก มีไก่บ้านย่างนะครับมีปลากระพงทอดพริกขี้หนูหอมมีแกงเห็ดเผาะไข่มดแดงโอ้ยน้ำลายไหล
อันนี้ต้องกินฮะ
ห่อหมกหน่อไม้
ค่ะทุกครั้งที่ไป
ใคร ต้องกินฮะ
โอ้โห
ค่ะ
แกงเห็ดเผาะไข่มดแดงเนี่ยต้องกินฮะ
ทั้งปีค่ะ
เขามีไข่มดแดงทั้งปีนะครับ
อืม
คือตอนนี้ก็ทำบุญเยอะมากเพราะว่าข้าวมดแดงเป็นลังนะครับ
ค่ะ
<laughs> ไม่ได้
ข้าวมดแดงเป็นลังเป็นลังเลยนะครับโอเคครับนี่คือความสุดยอดนี่เป็นตัวอย่างท่านกดเข้าไปในแอปพลิเคชันของ
ค่ะ ค่ะ
เจอเลยครับ
เราเจอ
ค่ะ
ร้านนี้ครับพุนิดา
ค ณเป็นคนชอบทางด้านนี้โดยเฉพาะ
ใช่ขนมจีน
นี่
ขนมจีนร้าน
พนิดาปลาช่อนครับ
พนิดาปลาช่อน
โอ้
เมนูปลาช่อนทั้งนั้นเลยใช่
อุ้ยร้านนี้
ผมบอกให้ว่าถ้าใครมีความสมบูรณ์แบบได้เท่านี้ผมยกมือไหว้เลย
ไหมคะ
โอ้โหเจ๋งมากอันเนี้ย
เขารักในการทำปลาช่อนเขารักในการทำทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับปลาช่อนเพราะฉะนั้นเมนูปลาช่อนของเขาสุดๆเด็ดๆหมดครบถ้วนวันนี้มีอะไรบ้างคุณ
ค่ะ
ขนมจีนน้ำยานะครับมีปลาช่อนตกสวรรค์ปลาช่อนทรงเครื่องปลาช่อนแดดเดียว
ออสตัวอย่าง
อืม
ปลาเส้นทอดกรอบ
อืม
โอ้โห
ดูดิสีเหลืองทอ
โอ้โฮ ปลาเส้นทอด
นี่
งอลาม
กรอบมาก
คุณดูดิคุณดูเขาทำดิ
ค่ะ
ผมบอกให้แล้วนะทำอาหารสมัยใหม่จะมานั่งคิดแต่ว่าทำอย่างเดิมอยู่อย่างเดียวไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
สมัยก่อนผมตัวอย่างง่ายๆเราไม่มีทางหั่นผักแบบนี้
เออ
คุณดูเดี๋ยวนี้เครื่องหั่นจนละเอียดและงดงามซอยซะอย่างนี้เลยแล้วคุณดูเห็นไหมครับนี่
ซอยกันซะ ครับ
เออ
นี่คือ
โอ้เขาไม่ยอมให้
มาก
ฮะ
ร้านดิฉันใช้มือนะคะอันนี้
ก็ใช่ไงก็หมายว่าเขาทำจนละเอียดคือมันต้องพัฒนา
ซอยละเอียด
ค่ะ
มันจะมาซอยหยาบๆอย่างเมื่อก่อนไม่ได้อีก
ค่ะ
ใช่
ต่อไปแล้ว
ค่ะ
ท่านพบได้ที่ไหนในแอปพลิเคชันของเรา
อืม
อืม
นี่คือการต่อยอดจากรายการครัวคุณต๋อยเอ๊ะครัวคุณต๋อยนี่ออกอากาศวันไหนบ้างนะครับ
ค่ะ
ออกอากาศทุกวันนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ช่อง 28เนี่ยดูตอน 6 โมงเช้าได้เลย
ช่องเราเนี่ยช่อง
อา
ใช่ครับช่องนี้นะฮะ
28เนี่ยดูตอน6 โมงเช้าเป็นรีรันครับ
แล้วก็ 11 โมงนะครับแล้วก็เป็นช่อง 33เนี่ยดูตอนบ่ายโมง 45 นาที
อันนั้น
ค่ะ
original เลย
ครับ
ค่ะค่ะ
สดเลยนะครับ
แต่ก็ไม่ต้องคิดมากครับเราดูในแอปพลิเคชันเราก็ได้แล้วนะครับผม
นี่
นี่ดูทางไหนก็ได้
เห็นไหม ครับ
ดูตรงไหน
นะคะ
แต่ว่า
ก็ได้
อา
ถ้าจะดูสดๆต้องดูกับเราก่อน
ใช่
ดู
ค่ะ
ถูก
ต้องดูไม่
เราก่อน
ค่ะ
ได้ต้องดูช่อง3ก่อน
ต้องดูช่อง 3
อา
ดูสูตร
แล้วไป
ก่อน
ไม่ทันแล้วก็ไปดูในแอปพลิเคชัน
ถูกต้องถูกต้องแต่ต้องดูสดถ้าไม่ดูสดเลยมันจะมีรายการอย่างนี้ได้ยังไง
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
ท่านต้องดูสดๆนะ
เพราะเดี๋ยวไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างไงคะ
สำคัญมากใช่นี่คือ
โอ้โหนี่บ้านยี่สารครับ
เจ้าแม่แห่งแกงคั่ว
เจ้าแม่แห่งน้ำพริกมหาดนี่เลยน้ำพริกมหาดแกงคั่วหัวตาลยำชะคราม
ผมไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหน
มะเฟือง
ผมไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนที่รักอาหารไทยแล้วทำอาหารไทยได้แบบสุดยอด
นี่อะไรคะเนี่ย
สุดยอดมากอ่ะ
ขนาดนี้
ค่ะ
โดยเฉพาะแกงคั่วผู้หญิงคนนี้เป็นสุดยอดแกงคั่วแล้วสูตรทั้งหมดให้หมดไม่มีเหลือมหาดเนี่ยมันหายไปแล้วนะฮะ
ไม่รู้จัก
แต่พอเราทำน้ำพริกมหาดออกอากาศเท่านั้นถามเนี่ยที่ร้านระเบิด
ค่ะ
อ๋อ
คนไปจะเอาแต่น้ำพริกมหาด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 ตลอด
นี่คือหน้าตาน้ำพริกเหรอคะ?
นี่คือตัวมันนี่คือตัวมัน
อ๋อ นี่
นั่นครับ
ปอกหอมแดงข้ามปีอ่ะโอ้โห
น่า ปอกหอมแดงข้ามปีกว่าจะขายได้
โอ๊ยดึงไม่ได้
นี่
ข้ามปี
คุณดึงมาอย่างนี้ได้เลยครับไม่ต้องกลัวแล้วมันหอมมากครับโทษนะครับมันหอมจริงๆ
ทำไมต้องปอกข้ามปีคะ
เห็นนะ มัน
เปล่าเขาสวดมนต์ข้ามปีกัน
ขายไม่ทันไงฮะ เราปอกข้ามปีฮะ
อ๋อสวดข้ามปี <laughs>
อ๋อ
นี่คือเจ้าแม่แต่มีอยู่ที่ไหนมีอยู่ในแอปพลิเคชันครัวคุณต๋อย
เออ
ค่ะ
ถ้าท่านอยากทานอะไรอร่อยๆแบบนี้ถูกต้องไหมฮะ
แต่ว่าต้องไปหามหาดมาให้ได้
อืม
เฮ้ยแล้วจะไปยังไงกดจึงเจอเลยครับ
ค่ะ
ใช่
อา
มันขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อร่อยแถวนี้
เออ
อร่อยแถวนี้
อ๋อนี่คือร้าน
อันนี้เล่งหงครับ โอ้โห
เล่งหงภัตตาคาร
หมวยเลยค่ะ
อันนี้หายห่วงเลยใบหมวยเลย
บายหมวยเนี่ยนะ เล่งหงนี่เป็นร้านเก่าแก่เมื่อก่อนแต่ว่าพอรุ่นลูกมาทำรุ่นลูกก็กลัวว่าคนจะไม่รู้ว่ารุ่นลูกมาทำก็เลยบายหมวย
ใบหมวยใบหมวย
บายหมวยแต่ถ้าว่าบายเจบายซอบายอะไรไม่ใช่อันนี้เล่งหงบายหมวย
ค่ะ ใบหมวย
ความเด่นของเขา
ก็แน่นอนครับปลาเนี่ยครับ
ปลาใหญ่มาก
ปลาจาระเม็ด
นี่เขาเรียกเต่าเต้ย
เราต้อยอันดามัน
อันนี้เต่าเต้ย
ปลาเต่าเต้ย
อืม
จระเม็ดมันจะตัวเล็ก
เต่าเต้ย
อ๋
เล็ก
กว่านี้
แล้วก็
อ๋อ
อ
นี่พอทำรายการแล้วเก่งเห็นไหม
ไก่แช่เหล้า
มีความรู้ขึ้นมาเลยค่ะ
เออ
เมื่อก่อนไม่รู้จักหรอกจระเม็ดเต่าเต้ยอะไรเดี๋ยวนี้รู้แล้วนี่หน้าตาอย่างนี้เต่าเต้ย
นึกว่าจาระเม็ดยักษ์ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกเต่าเต้ยนะครับ
เต่าเต้ย
ค่ะ
ความ
อ๋อ
ไม่ตายเขาเลยเต่าเต้ย
หอมของมัน
หอมมาก
นะครับแล้วก็มีไก่แช่เหล้านะครับ
อืม
และนู่นก็
ดีมากคุณพูดดีมาก
เป็นแมงกะพรุน
แมงกะพรุน
ถ้าคุณอยากกินไก่แช่เหล้าต้นตำรับจริงๆแท้ๆจริงๆมาที่นี่ได้เพราะของเล่งหงนี่เขา
ค่ะ
ไก่บ้านแท้ๆเลย
หายห่วง
ไก่บ้านแท้ๆและเป็นไก่แช่เหล้า
ค่ะ เลี้ยงธรรมชาติ
ซึ่งเลี้ยงธรรมชาตินะครับพอไก่เดินมากำลังสบายๆป๊อกพอดีเลยมานี่เลย
เอ๊ะไม่ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เขาก็ปล่อยไว้ตามปกติถึงเวลาก็
อ๋อเหรอ
มาทำอาหารเฉยๆ
อยู่อย่างนี้แหละครับไปทางด้านนี้ต่อนะครับ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
นี่
นี่ครับ
แน่นอน
นี่
มีไก่แล้วก็ต้องมีเป็ด
ครับ ร่มไม้ริมนาแน่นอนถ้ามี
ใช่
ค่ะ
เรื่องของเป็ดพะโล้แบบนี้นะครับแล้วก็เมี่ยงปลาช่อนทอดนะครับน้ำพริกไข่ปูแล้วก็ขนมเปี๊ยะ
เออ นี่น้ำพริก
ผมบอกให้ตระกูลนี้เอาตระกูลนี้ก่อนเลยเรียกว่าตระกูลเลยตระกูลนี้รักในการทำอาหารประเภทนี้มาก
ค่ะ
มาก
แล้วเรื่องเป็ด เขาเก่งจริงๆมันเป็นเป็ดแบบชนิดที่ท่านทานหรือท่านขอโทษนะครับผมอย่าหาว่าผมโน่นนี่เลยผมยกไม่ได้สักอย่าง
ค่ะ ยังไม่ได้ก็
ยกไม่ได้
ครับคุณ
จริงค่ะ
ไม่ได้
ใช้ดมได้ไหม
อันนี้ริมนี้
ค่ะ
ผมขออนุญาต
ริมนี้ริมนี้ยกได้
อา
ฮะ
ริมนี้ยกได้
ผมอยากอย่างนี้เท่านั้นเองว่า อยากให้ คุณดมกลิ่นนะนี่ต้องกลิ่นอย่างนี้ถึงจะเรียกว่ากลิ่นเป็ดจริงๆขออนุญาต
อืม คือนุ่มมากยังไม่ทันได้ชิมเลยนะ
เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
น้ำลายไหล
รู้สึกนุ่มอะ
คือคุณต้องทำงานให้ได้แบบนี้คุณต้องเข้าใจมันจริงๆคุณถึงจะทำออกมาแล้ว มันเป็นกลิ่นแบบนี้จริงๆนะครับ
ครับ เจ้าของร้านไม่ต้องนะครับคุณไม่ต้องยุ่งกับของผมนะครับ
ไม่ต้องนะคุณไม่ต้องมาดมด้วยนะฮะ
คุณไม่ต้องมาดม
แล้วก็น้ำพริกไข่ปูของเขา
โอ
ค่ะ
คุณจะไปหาทานที่ไหน
้
ต้องที่นี่
คุณจะไปหาทานอร่อยจริงๆครับ
สุด
ค่ะเชื่อค่ะ
อร่อยจริงๆแล้วอยู่ที่ไหนแอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชันครัวคุณต๋อยเลย
แอปพลิเคชัน
เราเอาสิ่งดีๆมาบอกท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะมันเป็นการต่อยอดจากรายการช่อง3เนี่ยเน้นเลยนายทั้งหลายของเรา
ค่ะค่ะ
เรามีนายเยอะนะครับ
ค่ะ
นายเราก็เน้นคุณต้องทำอย่างนั้นนะคุณต้องทำอย่างนี้คุณต้องทำอย่างนั้นมา5นายก็5อย่างนะฮะ
อา
ครับ
5โจทย์แต่เรากำลังทำโจทย์ให้ครบกับคนดูประเทศนี้ทั้งประเทศแล้ว
อืม
ค่ะ
เรากำลังไล่ทำไปทางด้านโน้นนะครับ
ใช่ครับ
แน่นอนว่าต้องเป็น
ไปทาง
นี้ครับ
ของดี
ใช่ไม่ดีทำไม่ได้นะฮะ
โอ้ อัน
นาย
ค่ะ
นี้ตัวท็อปของร้านนี้เลยครับ
เอาตายนะฮะ
ครัวชาววิเศษ
ครับ
โอ้โหตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิว
สุภาพสตรีที่ยืนอยู่ตรงนี้
มันบด ครับ
ค่ะ
อยากให้เห็นหน้านิดนึงเลยว่าผมบอกได้เลยว่า ซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิวเขาอร่อยที่สุดในประเทศไทยนี่ไตรภพพูดนะครับ
อร่อยมาก
นี่ไตรภพพูดไม่ได้อะไรกันเลยไม่เคยมีได้เสียกันมีแต่ให้ตังค์เขานะครับ <laughs> ผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะแต่อยากให้ท่านผู้ชมได้ทานถ้าท่านเป็นคนที่ชอบทานแบบนี้มันของนอกไง
ครับ
เออ
กลิ่นแบบ
นึกออกไหมมันเมืองนอกอ่ะ
ซอสบาร์บีคิ
ค่ะ
มัน
วอย่างงี้
เขาเก่งจริงๆ
หอม เก่งจริง
สุภาพสตรีท่านนี้เก่งที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยสำหรับทำด้านนี้และนี่ดูนะครับนี่เขาเรียกว่า
มันบดครับ
มันบด
มีชีส
เขา
มีชีสโรย
มีชีสอยู่ข้างหน้าลอยอยู่อย่างนี้
อันนี้อร่อยมากนะ
นี่
นี่ถ้าไม่ติดว่าออกอากาศผมจะกินเลยนะคุณผู้ชม
ไม่จริงเห็นอ๊อดทานตลอดชิมตลอดเลยในรายการ
ท่านผู้ชม มันเป็นความสุดยอดของการทำแล้วมันต่อยอดมาทำไอ้นี่อีก
ครับ
อันนี้เรียกอะไรครับคุณพี่
หมูเส้นกรอบค่ะ
หมูเส้นกรอบขอโทษนะครับ
เส้นกรอบ
หมูทอดค่ะหมูทอดค่ะหมูทอดกรอบค่ะ
ของเขาเป็นหมูทอด มันอร่อยมากๆเนี่ยมีข้าวเหนียวมีอะไรเสร็จด้วยแต่ว่าที่ร้านไม่ได้มีแค่นี้มี
หมูทอดกรอบข้าวเหนียว
ค่ะ
มากมายกว่านี้อีก
ค่ะ
แต่ถ้าท่านไม่ได้กินสักหนหนึ่งในชีวิต ท่านผิดแน่นอน
ครับ
ท่านผิดแน่นอนสำหรับเมนูนี้นะฮะ
ครับ
ผมพูดได้เลยมาทางด้านนี้
นี่อันนี้ขนมหวานมาแรง
ของหวานใช่ไหมคะกินคาวแล้ว
อันนี้ขนมหวานมาแรงเรา
ผม
ก็ต้องกิน
เลยครับ
อา
หวาน
โชติมา
บอกคุณอ้องี้ดีกว่า พี่ต้องยืนทางด้านนี้ผู้หญิงสองคนไอ้ผู้หญิงคนเดียว
ผู้หญิงคนเดียว
พี่จะเป็นผู้หญิงทำไมไอ้พี่นิสัย
ไม่ได้ ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
ผู้หญิงท่านนี้กับผู้ชายท่านนี้มีคุณอนันต์กับรายการครัวคุณต๋อยและมีคุณอนันต์กับของหวานของประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง
ค่ะ
ขนมหวานโชติมาเนี่ยอยู่บางใหญ่ เป็นคนที่ทำขนมหวานเก่งมากก่อนออกรายการก็เป็นเจ้าธรรมดาธรรมดาเจ้าหนึ่งคนไม่รู้จักไงคนไม่รู้จัก
ครับ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยมือแน่มาก
ค่ะ
แล้วเขาก็ทำพอออกรายการเสร็จตอนนี้โอ้โห
อุ๊ยทีมงานพี่ต๋อยต้องเก่งมากเลยนะไปแบบเสาะหามา
อุ้ยแทบบ้าเลยครับแทบบ้าแทบตายไม่ได้พูดเล่นแต่ที่ว่ามีคุณอนันต์อะไรมะทุกอย่างที่เขาทำวันนี้มีอะไรบ้างอ๋อ
ค่ะ ค่ะ
มีขนมข้าวฟ่างนะครับ อันนี้ตัวดังเลยนะครับ
นี่นะฮะของเขาเลย
สาคูแคนตาลูปนะครับ
ออกรายการเราไปแล้วซากุแคนตาลูป
แล้วก็คลองแคลงกะทิสดครับ
และมีคลองแคงกะทิสด คือความสุดยอดที่ทำเนี่ยนะที่สุดยอดที่ทำคือไม่ได้ทำอย่างเดียว วันๆว่างกันสองคนผัวเมีย
ค่ะ
ออกไปตะเวนตามต่างจังหวัดไปตะเวนโน่นตะเวนนี่แล้วอะไรอร่อยไปชิมขนมหวานอย่างเดียวนะไปร้านขนมหวานนะพูดง่ายๆสมมติว่าไปเพชรบุรีก็ไปร้านนี้แล้วก็ไปกินของเขาพอกินเสร็จออกมาสองคนผัวเมียเฮ้ย
อ๋อ ค่ะ อา
รีบโทรบอก
อร่อยมากเลย
อา
รีบโทรบอกเรา
ค่ะ
ให้เราไปทำต่อ
อ้าวจริงเหรอคะ
จริงๆเป็นหนึ่งในทีมงาน
นี่เป็นหนึ่งในทีมงาน
เป็นสายสืบ
นี่ เป็นสายสืบนี่คือกลไกของครัวคุณต๋อยว่าทำไมครัวคุณต๋อยมันถึงได้ใหญ่ขึ้น
ไปสืบ
อ๋อ
ใหญ่ขึ้นคือคนพวกนี้เป็นแบบนี้หมด
ค่ะค่ะ
เป็นหมดครับ
เขาก็บอกต่อกันหมด
คือไม่ได้หวงไม่ได้หวงว่าแบบ
ไม่ได้
ไม่มีใครหวงใครเจ๊งอเนี่ยเจ๊งอเนี่ยตุ๊กตาเนี่ยหรือทุกคนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะๆๆ
ก็บอก
แม้กระทั่งไก่ย่างถ้าไก่ย่างของเราอร่อยเราอร่อยรสนี้นะคะแต่พี่ต๋อยขาพี่ต๋อยขา
ค่ะ
ถ้าไก่ย่างนะคะถ้ารสอย่างนี้อย่างนี้ต้องร้านนี้สุดยอด
อ๋
อย่างนี้
ไม่มี
อ
เลย
ใครจะมาบอกว่าของฉันดีที่สุดไม่มีเพราะฉะนั้นนี่คือสายสืบมาอีกเจ้าหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นี
อืม
นะครับ
่อันนี้ขายกันเป็นตันนะครับอันนี้ว่ากันเป็นตันน้ำพริกป้าติ๋ว
โอ้โหนี่ผม มาที่ป้าติ๋วเนี่ยผมบอกเลยก่อนออกรายการของเรานะน้ำพริกป้าติ๋วเนี่ยนะคนก็ไม่รู้จักว่าป้าติ๋วไหนหรอก
ค่ะ นั่นน่ะสิ
นี่พูดจริงๆจริงไม่จริงป้าติ๋ว
ค่ะ
จริงค่ะ
ไม่รู้หรอกป้าติ๋วไหนแต่พอออกรายการเราไปเสร็จแล้วขอโทษนะครับ จากค้าขายเงินแสน
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นค้าขายเงินล้านนะครับ
อา
เป็นค้าขายเงินร้อยล้านครับ
ใช่
เพราะขายส่งออกนอกด้วยในปัจจุบันนี้แล้วน้ำพริกของเขาทำจากใจ
ค่ะ
ค่ะ
ทำจากใจทำทุกอย่างแบบสุดๆแบบ
ผัดหอมมาก
มันตั้งใจอ่ะ
อาเข้าใจค่ะ
มันเป็นคนที่แบบทำอะไรแบบ
ผัดหอม แล้วเราไปต่างประเทศนะครับ
อันนี้เมนูใหม่ล่าสุดวันนี้เลยค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม